น้ำใจไทยเพื่อไทย
เมื่อก่อนที่ในตลาดอะไรก็ที่หมู่บ้าน แกก็ช่วยเก็บช่วยกวาดก็ นะครับข้างถนนข้างอะไรไม่เห็นใครยงขยะอะไรแกก็เก็บก็ดูแกทำมาทำมานานแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ว่าช่วงนี้
คุณลุงที่ชาวบ้านพูดกันนั้นก็คือลุงเถี้ยนแซ่ล้อ ลุงเถี้ยนในวัย เจ็ดสิบสอง ปี ใช้เวลาในบั้นปลายชีวิต คิดทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เก็บกวาดขยะตามชายหาดวังหนาว ในตำบลนาทับจังหวัดสงขลา จนกลายเป็นภาพชินตาของชาวบ้านในละแวกนั้น ทุกครั้งที่ออกไป ลุงเถี้ยนจะถืออุปกรณ์คู่ใจเดินเก็บกวาดขยะ ซึ่งขยะส่วนใหญ่ที่อยู่เกลื่อนหาด เป็นขยะจากธรรมชาติ เช่นขอนไม้กิ่งไม้ใบไม้ เมื่อร่วงหล่นก็ถูกคลื่นซัดมาทับถมที่ชายฝั่ง และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นขยะจำพวกขวดน้ำพลาสติก อุปกรณ์ทำประมงที่มาจากมนุษย์เหล่านี้แหละครับ ซึ่งระยะทางที่ลุงเถี้ยนเดินเก็บกวาดขยะตามชายหาดก็ราวๆสิบกิโลเมตรครับ
กวาดข้างล่างฝั่งนู้นหมดก็มากวาดข้างบนอีกนี่ตอนเย็นก็กวาดตรงนี้อีกกวาดให้มันสวย
แล้วอยากจะทำอย่างนี้ไปอีกนานไหม
นานเลย ทำด้วยใจนี่ให้สะอาดทุกวัน ให้เจ็ดวันนี่สะอาดตั้งเจ็ดวันนะ ไม่เห็นขยะเลยเดินดูสบายใจเดินดูชายหาดไม่มีไม้อะไรเกะกะ จึงตอบแทนไม่เอา ทำด้วยใจนี่
คุณลุงเขากวาดขยะตามชายทะเลโดยที่เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้สังคมเนี้ยค่ะ มันดูน่าอยู่
ขึ้นชื่อว่าขยะมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่แหละครับ ทั้งจากมนุษย์และจากธรรมชาติ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคนใดคนหนึ่งครับ อยากจะเห็นชายหาดที่สะอาดสวยงามและสบายตาแบบนี้ ก็ต้องช่วยกันไม่สร้างขยะครับ เพื่อช่วยกันรักษาธรรมชาติของเราให้ได้ชื่นชมกันนานเท่านาน เรื่องจริงผ่านจอ